ชัย ท่านนายกสมาคมแพทย์อาสา ดรเอกนัท เรืองเดชธนาวุฒิ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งสมาชิก แพทย์อาสา รวมทั้ง สมาชิกของทางสมาคมพ่อค้าไทย และคณะกรรมการทุกๆท่าน ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรในวันนี้ มอบใบประกาศเกียรติคุณ ซึ่งงานวันนี้ก็มีทั้งมอบเครื่องแบบ มอบเข็มเชิดชูเกียรติ และ เกียรติบัตรสมาชิกตลอดชีพ พร้อมกับมีพิธีไหว้บรมครู ผมก็ ขอเอ่อยกย่องกับทั้งสองสมาคมที่ท่านได้มีการอนุรักษ์พิธีไหว้ครูไว้ ท่านอย่าลืมว่าที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นศิษย์ที่มีครูกันทั้งนั้น ท่านได้ทำพิธีไหว้ครูเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศรีแก่ตัวของท่าน และจะ ประทับ จับจิตจับหัวใจที่ท่านผ่านพิธีไหว้ครูมา ไม่ว่าจะเป็นพิธีไหว้ครูแพทย์ พิธีไหว้ครูช่าง พิธีไหว้ครูทางด้านศิลปะและการแสดง ผมเองก็เป็นศิษย์ที่มีครูเหมือนกันทาง สาขาศิลปะและการแสดง แล้วก็สาขาทางทางเขียนบทเขียนสคริปต์ วันนี้นั้นก็ ขอ ชื่นชมกับ ทุกๆท่าน ขอเป็นกำลังใจ ที่ท่าน มีความสามัคคีกลมเกลียวกัน ท่านอย่าลืมว่างานทุกอย่างคุณงามความดีที่ท่านที่ท่าน ทำมาเนี่ย แล้วได้รับเข็มเชิดชูเกียรติ ได้รับใบประกาศเกียรติคุณเนี่ยอย่าลืมว่าท่านไม่ได้ทำแค่วันสองวันเนี่ยท่านทำมาตลอดชีวิต ต้องขอชื่นชมกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ จิต จิตที่ทรงบุญคือจิตที่รู้สภาวะธรรม รู้สภาวะธรรมในเรื่องของการเป็นจิตอาสา ตอนนี้ท่านก็ได้รู้แล้ว ได้รู้ด้วยตนเอง ขอ ให้ท่านทำความดีนี้ อย่าได้ ละหรือเลิกไป ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆ ขอให้ท่านตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ ทำงานเพื่อประเทศชาติ เพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่าลืมว่าทางสถาบันกษัตริย์นี่ท่านห่วงห่วงใยประสบนิกรมาตลอด ตอนนี้ท่าน ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดเล็กๆ เป็นจุดหนึ่งที่เคลื่อน ศักยภาพ ทั้งภูมิรู้ภูมิธรรม ที่ท่านได้สะสมความรู้มาเพื่อช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือประเทศชาติ ก็ รู้สึกดีใจที่ยังมี สมาคมทั้งสองสมาคมนี่ ตระหนักตระหนักถึง คุณประโยชน์ ตระหนักถึงบุคลากรและคณะกรรมการ ของทั้งสองสมาคมนี่อยากให้มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น เพิ่มกันเยอะๆ เพื่อเราจะได้มีจิตอาสา รวมทั้งพ่อค้านักธุรกิจทั้งหลายนี่ ท่านก็ได้ช่วยเหลือ ไม่ได้ว่า เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยหรือ เอ่อ กำลังสติปัญญา ก็ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ วันนี้ได้มาก็ จิตใจผมก็รู้สึกเบิกบาน การที่ท่านแสดงความกตัญญูต่อแผ่นดิน ผมก็ถือว่า ท่านได้ได้ทดแทนคุณแผ่นดิน ตั้งทดแทนคุณ บุรพมหากษัตริย์จยาธิราชเจ้าที่ท่านได้ สร้างบ้านแปลงเมือง ได้ ได้ สร้างสิ่งต่างๆให้กับ ลูกหลานไทย ก็อยากให้อยากให้ทุกท่าน มีจิตสำนึกไว้เสมอว่าสถาบันชาติศาสน์กษัตริย์นี่ เราจะแยกจากกันไม่ได้บนผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ แล้วท่าน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า ท่านก็ทรง ห่วง ประชาชนของท่านห่วงแผ่นดิน ท่านก็อยากให้ประชาชนทุกหมู่เหล่านี้ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ และรู้จักพึ่งตนเองได้ รู้จักที่จะพัฒนาศักยภาพ ของทุกๆท่าน เพื่อ เอ่อ การนำมาซึ่งความพอเพียงพออยู่พอกิน อย่าลืมว่าโลกโลกโซเชียลของเรานี่แรงมาก ปัจจุบันนี้ เด็กเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่จะเสพโซเชียลกันมาก ทำให้ เด็กที่ที่เป็นอนาคตของชาติต่อไปนี่ รู้สึกจะเกิดปัญหาขึ้นทุกวันก็จะฝากไว้ให้พวกท่านทั้งหลายที่เป็นแพทย์อาสา พวกท่านทั้งหลายที่เป็นนักธุรกิจ เป็นพ่อค้า ที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆ และ เป็นทั้งนักจิตอาสาที่ ที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันกับสถาบันกษัตริย์ มาร่วมด้วยช่วยกันกับคนในชาติที่ เราจะต้องเอ่อ ขจัดปัญหาต่างๆ รวมทั้งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติด ปัญหาเด็กเสพสื่อ โดยที่ เอ่อ พฤติกรรมเปลี่ยนไปมาก ก็จะฝากไว้กับท่านด้วย รางวัลอันทรงเกียรตินี้ ไม่ใช่การันตีอัตตาตัวตนของพวกท่านทั้งหลาย ท่านอย่าลืมว่า ท่านยังไม่ได้ทำดีถึงที่สุดแล้ว ยังไม่ได้เป็นคนดีที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านท่านทำในวันนี้ ขอเพียงแต่อย่าหยุดทำความดี เพราะว่าการที่ท่านสะสมบุญบารมีนี่จะเข้าสู่ใจ จะฝังลึกไว้ในจิต ข้ามภพชาติไป ก็อยากให้ท่านได้ ได้ตระหนักในตรงนี้ด้วย แม้จะมีอุปสรรค ขอให้ท่านอย่าท้อ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน ขอเป็นกำลังใจให้ทางสมาคม วันนี้นับเป็นโอกาสดีที่ได้มาเปิดงานด้วย แล้วก็ให้โอวาทด้วย จิตเจตนาของท่านทั้งหลายที่ทำสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นให้กับสังคมไทย ให้กับประเทศชาติ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย เอ่อ ที่มีจิตเจตนาที่บริสุทธิ์ ก็ขอคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาโดยธรรม และขอให้ท่านรักสามสถาบัน สถาบันชาติ ศาสน์กษัตริย์ไว้ให้มากๆ เพราะว่าเราจะแบ่งแยกกันไม่ได้ ประชาชนคนไทยจะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน สร้างสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยและประเทศชา และประเทศชาติต่อไป ผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดในวันนี้จะเป็นกำลังใจและจะเป็นสิ่งที่ท่านได้ยึดเหนี่ยว ยึดเหนี่ยวในคุณงามความดีที่ท่านตั้งใจไว้ดีแล้ว ก็ขอขอบคุณในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าเราคงจะได้พบกับงานต่างๆของทั้งสองสมาคมอีก ไม่ว่าเป็นสมาคมของพ่อค้าในพระบรมราชูปสัก ราชูปถัมภ์และสมาคมแพทย์อาสา ขอบคุณจริงๆ สวัสดีครับ